Vlog วันนี้หนีร้อนไปเจอร้อน จะพาทุกคนไปหนีเที่ยวกันค่ะ จุดเริ่มต้นเลยคือช่วงนี้อากาศร้อนมากนะคะ แล้วก็บังเอิญเตยมีวันหยุดหลายวันก็เลยไป ขับรถไปเที่ยวทะเลกันดีกว่า แต่ก็อย่างที่พวกเรารู้กันว่าทะเลก็ร้อนนะคะ อ้าวงง เพื่อนๆใครรู้ไหมว่าทำไมหน้าร้อนคนชอบไปทะเล ทั้งที่ทะเลคือร้อนมาก ร้อนกว่าเดิมอีก แต่ความรู้สึกเตยคือเวลาเราเหนื่อยมากๆ เราก็แค่อยากแบบเดินโง่ๆให้ลมโกรกริมทะเลนะ ช่วงค่ำวันแรกเตยเข้าเมืองไปเดินเล่นตลาดหาอะไรกินนะคะ เวลาไปเที่ยวที่เรารู้ตัวว่าต้องเจอกับสภาพอากาศเยอะๆอยู่ outdoor เนี่ยจะให้ความสำคัญกับการทำความสะอาดหน้ามากค่ะ แน่นอนว่าทริปนี้ก็ไม่ลืมพกสบู่ Nano Whitening Soap จี พี โฟร์ จี มาด้วย จริงๆ สบู่ลาชูเล่เขามีให้เลือกสองไซส์นะ ไซส์เล็กก็พกเดินทางสะดวกดีค่ะ ดีทั้งคู่เลย ตอนเช้าตื่นมาสู้ความง่วงก็แปรงฟันล้างหน้าค่ะ ล้างหน้าจะใช้สบู่ Nano Whitening Soap จี พี โฟร์ จี สบู่ตัวนี้ล้างแล้วหน้านุ่มสะอาด บางทีตอนเช้าๆเคยใช้โฟมล้างหน้าบางตัวค่ะ แล้วหน้าตึงเอียดไปเลยทำให้ผิวทั้งวันก็แห้งไปด้วย แต่สบู่ลาชูเล่ตัวนี้ไม่เป็นนะคะ รู้สึกผิวดีล้างแล้วหน้าไม่แห้ง จริงๆทริปนี้ก็ตั้งใจเอางานมาทำด้วย เป็นการเปลี่ยนที่ทำงานเบาๆ อันนี้เตยว่าเป็นหลายคนนะคะ เวลานั่งทำงานที่บ้านมุมเดิมๆ โดยเฉพาะงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันคิดไม่ออกจริงๆทุกคน เราต้องมาเที่ยวแบบมีคุณภาพค่ะ คือชิลได้แต่ต้องได้งานกลับไปด้วย ไปเล่นสระน้ำกันค่ะ จริงๆ หลายคนกลัวการเล่นน้ำสระมากเลยนะ เพราะว่าผิวคล้ำเสียง่ายไม่รู้ตัวเลยใช่ไหม แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้ามัวแต่กลัวก็ไม่ได้สนุกเนอะ เรามั่นใจว่าเราดูแลผิวดี นานๆทีเตยว่าไม่เป็นไรจัดเต็มได้เลยค่ะ หิวแล้วก็ไปทานข้าวกันค่ะ ใครดูคลิปนี้ตอนหิวต้องขอโทษจริง ๆ ด้วย แต่ว่า <laughs> มันอร่อยมากเลยทุกคน พอแดดเริ่มลงช่วงบ่ายแก่ๆนี่แหละ เป็นเวลาที่เหมาะกับการไปชิลชายหาดที่สุดนะคะ แต่จะขอเตือนว่าลมแรงๆแบบนี้เหมือนจะเย็นสบาย แต่ความจริง ยู วี เขาแรงมากนะ ฉะนั้นครีมกันแดดเราต้องถึงเลือกชนิดที่ เอส พี เอฟ สูงๆ ทาแล้วออกแดดได้เลยอย่าง Nano Sunscreen Cream จี พี โฟร์ จี ของ ลาชูเล่ก็ดีนะ เอส พี เอฟ สูงถึง ห้าสิบ พี เอ บวกๆๆเลยค่ะ กลับมาแล้ววันนี้โดนสภาพอากาศเต็มๆ รีบลบหน้าเลย ค้างไว้นานจะทำให้ผิวเสียได้ เหมือนเดิมค่ะ สบู่ Nano Whitening Soap จี พี โฟร์ จี ที่มีคุณสมบัติขจัดสิ่งสกปรกอุดตันได้อย่างหมดจด ด้วยนวัตกรรมนาโนที่ลงขจัดได้ลึกกว่าการล้างแบบทั่วไป นอกจากนี้ยังมีสารสกัดแพลงก์ตอนทะเล มีกิก้าไว้ ก็จะช่วยฟื้นฟูสภาพผิวหน้าหมองคล้ำ ยังช่วยให้ผิวหน้าชุ่มชื้นลดการเกิดฝ้าได้ด้วยนะคะ เป็นไงล่ะ เข้าใจยังว่าทำไมเตยต้องพกตลอดนะคะ อีกอย่างที่อยากให้ทุกคนทำนะคะ คือดื่มน้ำเยอะๆค่ะ เพราะทั้งวันร่างกายเราสูญเสียน้ำจากสภาพอากาศร้อนๆ ฉะนั้นการเติมน้ำจากภายในก็จำเป็นมากๆค่ะ เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกนะคะ วันนี้จะกลับกรุงเทพแล้ว จะบอกว่าโอ้โห วันนี้คือร้อนที่สุดตั้งแต่มาเลยค่ะ เอาจริงน่าจะแตะ สี่สิบ องศาได้เลยนะ พูดจริงๆ ยังไงก็ตั้งใจจะแวะซื้อขนมของฝากแล้วก็แวะคาเฟ่หนึ่งที่ก่อนกลับบ้านนะคะ ใครที่มี plan ไปเที่ยวแต่กลัวแดดกลัวหน้าพังก็อยากจะบอกว่าเราบำรุงให้ถึงล้างหน้าให้สะอาดทุกวันแล้วออกไปใช้ชีวิตค่ะ หน้าอาจจะหมองคล้ำบ้างแต่พอเราไม่ได้ทำแบบนี้บ่อยๆเตยว่าโอเคเลยนะ แล้วหนหน้าเตยพาไปเที่ยวด้วยกันใหม่วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย